สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาแซบค่ะ มาค่ะวันนี้นะคะเหมยก็จะพาไปหาของกินอร่อยๆเช่นเคยนะคะ ในเทศกาลเนื้ออีสานสุรินทร์สรินบีฟวากิว
งาน
วี เอส ทุเรียนภูเขาไฟค่ะ พบกับร้านเนื้อชื่อดังเนื้อพรีเมียมนะคะ มาไว้รวมกันในงานนี้นะคะ แล้วก็ทุเรียนภูเขาไฟมาค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ
ชมรมเชื่อชื่อเล่าลือลั่น ใครมีคือคลื่นทุกคืนคำเจ้าจู่จู่โจมฟังใจจำเรื่องนั้นมันนำ
โอ้น้ำปลาร้าบัวขาวก็มาเด้ออย่างนี้ สูตรสีแดง
มีเงินเดินซื้อ
มีสูตรสีแดงกับสูตรสีเหลือง
สินค้าได้
อร่อยทั้งสองสูตร
บางคราวเชื่อไหมแม้ใครที่ไกลเกิน ยังถูกน้ำเงินมันกระหน่ำเสียยับเลย
ไปแล้วเราไปหาอะไรกินกัน
ประเดิมร้านแรกนะคะ หอมมาแต่ไกลเลยค่ะ นั่นก็คือเนื้อโคขุนย่างให้ อันนี้ตั้งเองนะคะ เพราะว่าร้านนี้เขาย่างให้เนาะ โอ้ยเนาะตายแล้ว มาค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมเมนูแรกกันเลยค่ะ
จะหกไหมเนี่ย น้ำจิ้มแจ่วไปชิมหน้าร้านเลย อร่อยอ่ะ ไม่เหนียว
รอสัญญา อนาคตต้องคอยเหมือนคนเป็น
อร่อยมาก อร่อยมาก ขออีกได้ไหม กินง่ายได้ไงท้องนะ อร่อยมาก ช่องเหมยมันขาดบ่ได้เนอนแนวดับข้าวเนาะ
ก่อนหน้านี้ได้ทำการดับคาวแล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาชิมต่อเลยค่ะ เป็นไส้กรอกเนื้ออีสานนะคะ ก็จะมีความเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็อร่อยนะคะ เป็นสไตล์แบบอีสานเลยค่ะพี่น้องไปกันต่อกับเมนูที่สามค่ะ กับแกล้มอย่างดีเด้อจ้ะพี่น้อง เนื้อวากิวย่างนะคะ ก็จะมีย่าง เอ่อ แซมมันเนาะอร่อยมากๆเลยค่ะ หอมแล้วก็ไม่เหนียวเด้อจ้ะ แซ่บหลายเนาะ งานนี้ก็เป็นกับแกล้มอย่างดีเลยค่ะ ไม่รอช้าเด้อจ้ะ ไปกันต่อในเมนูที่สี่นะคะ กินก๋วยเตี๋ยวเรือชามสุกร้านชื่อดังในสุรินทร์เลยค่ะ อันนี้เหมยสั่งเป็นเนื้อวากิวนะคะ สุดพรีเมียมนะคะ นี่ใส่ลูกชิ้น แล้วก็จะราดน้ำซุปข้นๆร้อนๆลงไปนะคะ ก็จะทำให้เนื้อมีความฉ่ำ แล้วก็ความสุก มีเดียมแร อร่อยมากๆเลยค่ะพี่น้อง ชิมน้ำซุปก่อนเด้อ น้ำซุปเข้มข้น หอมละมุนมาก สำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดก็คือกินได้เลย แต่สำหรับเหมยนะคะ ต้องเผ็ดนะคะพี่น้อง เติมพริกไปจักหน่อย นี่ ได้เวลากินแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวยืนกินหน้าร้านแบบนี้เลยค่ะ ก็ยั่วๆกันไปเนาะสำหรับที่ใครเดินผ่านไปผ่านมานะคะ เห็นเหมยก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันได้เด้อจ้า วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่ไปชิมในงานเนาะ งานก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะ พี่น้องเชิญมาชิมมาช็อปได้นะคะ เป็นร้านเนื้อสรินเนื้อสุรินทร์วากิวเด้อจากของคนสุรินทร์นะคะ บวกกับทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ก็มาช็อปมาชิมกันได้ ในงานก็บรรยากาศดีเลยค่ะ พี่น้องฟังเพลงชิลๆจิบเบียร์ก็บรรยากาศได้นะคะ ฟินเลยค่ะพี่น้องวันนี้นะคะ
พี่น้อง
ยกร้านดังร้านเนื้อพรีเมียมนะคะ ในสุรินทร์นะคะ มาไว้ที่โรบินสันกันหมดแล้วค่ะ จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านชามสุกอร่อยที่สุดเลยค่ะสำหรับคนที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์เด้ออย่าลืมไปชิมนะคะก๋วยเตี๋ยวชามสุกแซ่บแห้งแล้วก็จะมีหลากหลายเมนูเลยค่ะ ให้ชิมเนาะอย่างเช่นกะเพราถาดก็จะมีด้วยจ้ะไปกันต่อนะคะ กับเมนูลูกชิ้นยืนกินนะคะ อันนี้ตั้งเองเด้อจริงๆมันคือลูกชิ้นเนื้อวากิวนะคะ จากร้านบารมีบีฟอำเภอปราสาทนะคะ ที่เหมยไปกินชาบูมาเมื่อล่าสุดค่ะพี่น้อง จะบอกว่าลูกชิ้นเนื้อวากิวอร่อยมากๆค่ะทุกคนเข้ากันดีมากกับน้ำจิ้มมะขามเปียกนะคะ เป็นสูตรพิเศษจากทางร้านบารมีบีฟเลยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ เจ้าของร้านก็สวยหล่อใจดีมากๆเลยค่ะ งานนี้นี่ต้องอวยเยอะๆหน่อยเพราะว่าอันเจ้าของร้านให้กินฟรีเนาะลูกชิ้นเนื้อวากิวยืนกินของแท้ค่ะพี่น้อง นั่งไม่ติดเลยค่ะ เพราะว่าว้าวมากกับของกินเยอะมากๆค่ะพี่น้อง เดินกินยังไงก็ไม่หมดนะคะ ในวันเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้เหมยจะมากินต่อนะคะ นี่ค่ะ กินไปคุยไปเด้อจ้ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง เมนูล้างปากนะคะ ต้องตบท้ายด้วยของหวานค่ะ ฟาดทุเรียนไปเลยค่ะ ของหวานที่เป็นการล้างปากที่กลิ่นหอมมากๆสำหรับคนชอบทุเรียนเนาะ งานวันนี้ยกทุเรียนภูเขาไฟมาด้วยนะคะ เอาใจสายทุเรียนค่ะ มาช็อปมาชิมกันได้เด้อนี่ค่ะ เหมยก็ซื้อมาแค่พูเดียวก็พอค่ะ กินแค่ไหนก็ซื้อแค่นั้น สำหรับเหมยเหมยชอบแบบสุกนะคะ หรือว่าใครจะชอบแบบแนวแบบกรอบนอกนุ่มในก็มีเด้อจ้ะก็จิ้มเอาเลยค่ะพี่น้อง อือหือคำแรกนี่คือฟินสุดๆเลยค่ะ ขอโทษขออภัยคนไม่กินทุเรียนด้วยเด้อสำหรับวันนี้ก็อิ่มมากๆ ทั้งของคาวของหวานนะคะ ก็มีครบทุกอย่างจริงๆ งานวันนี้เอาใจสายเนื้อและสายทุเรียนนะคะ พี่น้องสำหรับใครที่อยากมากินนะคะ งานก็จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนนี้นะคะณโรบินสันสุรินทร์ค่ะ หน้าลานท็อปมาร์เก็ตนะคะ ก็มาช็อปมาชิมกันได้นะคะ พี่น้องบรรยากาศก็ดี มีดนตรีให้ฟังชิลๆนะคะ มีโต๊ะให้นั่งด้วยจ้ะ แล้วก็จิบเบียร์ไปพร้อม อุ้ยเป็นตาฟินคักพี่น้อง จิบเบียร์แล้วก็งดทุเรียนก่อนเด้อพี่น้อง ด้วยความเป็นห่วงจากเหมยลี่พาแซบสำหรับงานวันนี้นะคะ
จ้ะ
เหมยก็เดินกินจนแบบพุงกางค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง ง่วงนอนแล้วจ้ะ ขออนุญาตไปกินทุเรียนภูนี้ให้หมดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เหมยลี่พาแซบด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ